ทีนี้พอพอเกิดใช่ทีนี้เราก็เหมือนไม่ค่อยเชื่อค่ะคือคือถามว่าเราไปดูดวงเนี่ยอะไรดีเราเชื่อคือเพราะว่าเราดูดวงมาเยอะไงฮะอะไรดีเราเชื่ออะไรไม่ดีเราไม่เชื่อคนแบบนี้เลยค่ะอันนี้บอกว่าระวังจ้าเจ้าบัตรเหตุนะไม่จริงหรอกฉันทำบุญเยอะอะไรแบบนี้ค่ะจะเป็นนิสัยแบบนี้เลยค่ะแต่ถ้าอะไรดีเนี่ยจะรวยนะเนี่ยจะถูกลางวันนะโอ้รางวัลที่หนึ่งแน่นอนในเงี้ยค่ะจะเป็นคนแบบนี้ไปเลยทีนี้เราก็ไม่เชื่อแต่ปรากฏว่ามันก็สิ่งมหัศจรรย์นะคะ ท่านก็บอกว่าอุ้ยรอไว้ยวะนานหน่อยนะก็มาบอกมาบอกครอบครัวค่ะว่าน่าจะมาถึงอีกประมาณน่าจะไม่เกินสิบหรือสิบห้าวันจำไม่ได้ปรากฏว่าอีกไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะมาถึงก่อนวันเกิดเราหนึ่งวันแล้วหมอสั่งผ่าตัดเราทันทีในวันต่อมาคือวันเกิดเราแล้วเราก็ช็อกกันตรงที่ว่าพรุ่งนี้วันเกิดฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็นึกถึงหมอดูค่ะว่าหมอดูบอกว่าฉันตายวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละที่ทําให้ผมบ้า ผอไปเข็นเขาเข้าห้องผ่าตัดอะนึกถึงเหตุการณ์หมูกระทะเลยเธอเดี๋ยวออกมาไปกินหมูกระทะกันนะแหละผมก็เลยโอ้โหแล้วมันดูกับประจกตบอกกับหมอดูมันจะต้องตายหรือว่าเกิดใหม่มันเกิดของตัวเองนะแล้วมันเป๊ะเหรอคุณบ๊วยมันเป๊ะคือเขาทํานายมาเป๊ะแล้วขอเป็นว่ารอดออกมาเถอะคุณจะสามเปอร์เซ็นต์ก็เรื่องของคุณเนี่ยคุณจะปากเบี้ยวหรือคุณจะอะไรก็เรื่องของคุณน่ะคุณรอดมาเถอะเดี๋ยวจะดูแลเอง